No 3 ดึงอัจฉริยะออกมาด้วยการเขียน ตั้งแต่เราเป็นทารกในครรภ์จนกระทั่งโตเป็นผู้ใหญ่ เราสั่งสมความรู้มามากมายมหาศาล ซึ่งรวมเก็บไว้ในจิตไร้สำนึกแต่ส่วนใหญ่เราก็มักจะใช้ความรู้ในระดับเพียงแค่จิตสำนึก ซึ่งมีเพียงเล็กน้อยป้อนเข้าสู่สมอง เพื่อให้สมองทำงานต่อไป เราอาจจะมีความคิดดีๆมากมาย แต่ก็มักกระจัดกระจายหรือไม่ก็ถูกลืมทิ้งไปไม่สามารถรวบรวมสรุป หรือตกผลึกออกมาเป็นองค์ความรู้ที่เราต้องการหรือสามารถนำไปใช้เป็นประโยชน์ต่อไปได้ ผมมีข่าวดีมาบอกครับ เราสามารถดึงความเป็นอัจฉริยะออกมาจากจิตไร้สำนึกได้ ด้วยการเขียนระบายออกมาอย่างเป็นอิสระเท่านั้น เราสามารถใช้การเขียนระบายอย่างอิสระในการแก้ปัญหาเปิดมุมมองใหม่ๆ หาความคิดสร้างสรรค์เขียนบทความบทกลอนหนังสือ และอื่นๆ และนี่ก็คือเคล็ดลับในการเขียน 6 ข้อที่นำมาฝากครับ 1. เขียนง่ายๆผ่อนคลายไม่ต้องคิดมากไม่